นี่คือวนเกษตรนะคะสวนของเรา ถึงแม้ว่าตัดหญ้าไปแล้วนะคะ เนื่องด้วยเดือนนี้ฝนตกชุกนะคะหญ้าก็จะขึ้นอย่างงามนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมี ส่วน ข้างบนภูเขาเราจะปลูกป่านะคะ ไปดูทุเรียนกัน โอ้ย นี่คือต้นปุดนะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่า กระรอกกินหมดหรือยัง หาไม่เจอค่ะ นี่คือปุดต้นใหม่ที่เราเว้นเอาไว้นะคะ นั่นคือทุเรียนนะคะ ซึ่งมีหลายสายพันธุ์ที่เราปลูกไว้นะคะ มีสาลิกาหมอนทอง หรือไอ้ทอง หรือไอ้ป้อม ก็คือทุเรียนที่เรากินแล้วเราก็ เพาะเมล็ดไว้นะคะ ไม่ได้เสียบยอดนะคะ แล้วก็มะม่วงหลายสายพันธุ์ ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ หญ้ารกมากเลยค่ะ ใครเลี้ยงวัวมาเอาหญ้าได้นะคะ